สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องพี่ฟ้า Channel วันนี้ฟ้ามีหลายหัวข้อนะคะ จะมาอ่านดวงดาวให้เพื่อนๆฟังค่ะ พอดีฟ้าฟังจากสื่อออนไลน์นะคะ เห็นอดีตนายทหารท่านหนึ่งออกมาพูดว่าเราอาจจะได้นายกพระราชทานนะคะ แล้วก็ได้ยินหมอดูผู้หญิงท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ อ, ออกมาพูดว่าท่านไม่เห็นหีบเลือกตั้งนะคะ ปีหน้าเราอาจจะไม่มีเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้พรรครัฐบาลก็น่าจะมีคะแนนเสียงที่ลดลงนะคะ จากการบริหารจัดการใดๆหลายเรื่องตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับงูเห่าด้วยนะคะ ว่าจะไปต่อยังไง แล้วก็เรื่องของอดีตนายกทักษิณนะคะ จะพ้นอิสรภาพเมื่อไหร่นะคะ ก็สรุปว่าปีนี้วันที่ห้าธันวายังไม่มีการขออภัยโทษนะคะฟ้าก็เลยจะลองมาอ่านทั้งหมดทุกเรื่องนี้นะคะ ที่ฟ้าพูดมาเนี่ยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ฟ้าจะไม่ได้ลงลึกทุกเรื่องนะคะ เพราะถ้าลงลึกทุกเรื่องคลิปจะยาวมากๆนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเอาแค่คร่าวๆที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าพรรคส้มด้วยนะคะ ว่าอนาคตของพรรคส้มปีหน้าเนี่ยในส่วนของคดี สี่สิบสี่ สสเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะฟ้าไม่ใช่หมอดูนะคะ ฟ้าเป็นเพียงคนที่อ่านดวงดาวได้เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆอ่านได้ไม่เท่าอ่านเป็นนะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ใครที่สนใจให้ฟ้าอ่านดวงดาวให้นะคะ รบกวนทักไปที่เพจ Facebook ชื่อพี่ฟ้า Channel นะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะเพื่อนๆ ฟ้าจะอ่านโดยใช้โหราศาสตร์สากลนะคะ ที่ฟ้าถนัดนะคะและฟ้าจะใช้วันที่ต่างจากช่องอื่นๆที่เป็นหมอดูนะคะ ฟ้าจะอ่านของฟ้าเองโดยฟ้าจะใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองสี่เจ็ดห้า เวลาเที่ยงตรงนะคะ เป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยนะคะ ฟ้าจะใช้ข้อมูลนี้เป็นฐานนะคะ ฟ้าจะไม่ใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนพศสองสามสองห้า นะคะ ฟ้าจะใช้วันนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการเมืองโดยตรงนะคะ เพื่อนๆไม่งงนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะเริ่มอ่านให้ฟังนะคะ ที่ได้ยินอดีตนายทหารท่านหนึ่งบอกว่าเราอาจจะได้นายกพระราชทานอาจจะไม่มีการยุบสภานะคะ จากที่ฟ้าอ่านดวงดาวแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ จนถึง ต้นปีนะคะ ยังไง นายกก็ต้องยุบสภา ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองห้าหกเก้า เนาะ จะไม่มีการลาออกใดๆทั้งนั้น อาจจะมีภาพหลุดมีอะไรจากต่างประเทศหรือจากเพจดังๆมีช่วงนี้มีแน่ๆ แต่ทำอะไรรัฐบาลไม่ได้นะคะ แค่เขย่าเท่านั้นเองนะคะ ยังไงการยุบสภาจะเกิดขึ้นตามไทม์ไลน์ที่นายกกล่าวไว้ในสภานะคะ เรามาดูเรื่องปฏิวัติรัฐประหารก่อนนะคะว่าหลังจากวันนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ จะมีเหตุปฏิวัติหรือรัฐประหารไหมนะคะ จากที่ฟ้าดูจากดวงเมืองนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะคะ เวลาเที่ยงตรงนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะ ล็อกเสถียรสถานภาพระบบรัฐไว้แน่นมากนะคะ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่เรือนที่คุมโครงสร้างอำนาจ ดาวพฤหัสก็จะทำมุมประคองสถาบันหลักของประเทศไว้ หมายความว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงต้นปีหน้านะคะ ดวงเมืองแข็ง เกินกว่าที่จะถูกล้มด้วยปฏิวัติหรือรัฐประหารค่ะ แต่จะมีแรงปั่น มีข่าวลือ มีเกมใต้ดิน แต่ดวงเมืองไม่แตกนะคะ ดาวพลูโตยังอยู่ในมุมที่ควบคุมความวุ่นวายไม่ให้หลุดเฟรมได้นะคะ อันนี้คือแนวโน้มของดวงดาวโหราศาสตร์สากลนะคะ ชี้ชัดว่ายังไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ในส่วนของงูเห่านะคะ จะกลับใจไหมตอนนี้คิดหนักไหมเป็นอย่างไรนะคะ มีหลายคนถามมาว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีสสหลายท่านนะคะ ที่ย้ายไปพรรคน้ำเงิน ตอนนี้รัฐบาลก็โดนด่าหนักเนาะ <laughs> ก็ ก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะกลับใจนะคะ อันนี้ฟ้าอ่านจากดวงดาวนะคะ มีโอกาสบางส่วน ที่จะขยับกลับมาหรือเจรจากลับมาที่ฝั่งเดิม ตั้งแต่ปลายปีนี้นะคะ ถึงมกราปีหน้านะคะ ดาวพฤหัสทำมุมกับดาวอังคารในดวงเมือง เกิดพลังสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรพลังรีเทิร์น และการต่อรองแบบลับๆสูงมาก พูดง่ายๆคือใครที่ย้ายพรรคเพราะผลประโยชน์จะเริ่มลังเล ยิ่งใกล้วันยุบสภานะคะ ดวงของหลายคนจะกลัวแพ้มากขึ้น บางคนจะวิ่งกลับเงียบๆโดยไม่ประกาศ แต่จะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ จะเป็นแค่บางกลุ่มที่เสี่ยงว่าตัวเองจะสอบตก หรือไปเพราะว่าผลประโยชน์กลุ่มนี้จะกลับมาก่อน เราจะเริ่มเห็นชัดในเดือนนี้เป็นต้นไป และเขาจะกลับมาชัดมากหลัง หลังเราเลือกตั้งเสร็จนะเพื่อนๆลองจับตาดูนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของพรรคการเมืองนะคะ ว่าจะมีการแตกไหม จะมีพรรคใหม่เกิดขึ้นไหมนะคะ ในปีหน้าเนี่ยค่ะมันจะมีดาวยูเรนัสนะคะ มาทำมุมสะเทือนกับระบบพรรคการเมืองโดยตรง โดยเฉพาะพรรคใหญ่ หนึ่งถึงสอง พรรคที่มีความขัดแย้งภายในกันอยู่แล้ว ความหมายตามดวงดาวคือพรรคใหญ่หนึ่งพรรค จะแตกตัว มีคนย้ายออกและตั้งกลุ่มใหม่ หรือมีการฟอร์มทีมใหม่เป็นพรรครองอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อรองรับกลุ่มที่ไม่ลงรอย แต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าพรรคหลักจะล้มนะคะ แต่แปลว่ามันจะมีแรงกระเพื่อม จะหนัก โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนของปีหน้านะคะ เมื่อดาวยูเรนัสมันเข้าสู่จุดที่ตรงกับดวงเมืองเนี่ย นี่จะเป็นสัญญาณและเป็นช่วงที่สภามีเสียงแตกมากที่สุด หมายถึงจะมีพรรครองเกิดขึ้นเพื่อรองรับสส ที่เขาขัดแย้งกันในพรรคที่แยกตัวออกไปเนี่ยค่ะ เขาจะไปอยู่ในพรรครอง จะมีการตั้งพรรครองขึ้นมาใหม่ แต่พรรคหลักก็ยังอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพรรคประชาชนใช่ไหมพรรคส้มนะคะ ที่มีคดี สี่สิบสี่ สสนะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วก็ถามมาที่ส่วนตัวกับฟ้านะคะว่า สรุปแล้วคดีนี้เป็นยังไงนะคะ ช่วยอ่านแนวโน้มให้หน่อยประมาณนี้นะคะ ฟ้าจะใช้วันก่อตั้งของพรรคเป็นเกณฑ์อ่านนะคะ พรรคประชาชนเนี่ยตั้ง ก่อตั้งวันที่ เก้า สิงหาคมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในดวงของพรรคเนี่ยมีดาวยูเรนัสและดาวเสาร์เด่นมาก แปลว่า เป็นพรรคที่ต้องเจอความผันผวนและคดีเป็นเรื่องธรรมดาของพรรคเลยคำถามคือจะมีคดี สี่สิบสี่ สส หรือคดีใหญ่ไหมใช่ไหมคะ ตามที่ฟ้าอ่านดวงดาวนะคะ มี มีแรงกดดันจากการตรวจสอบสูงนะคะ ในปีหน้านะคะ มีคนในพรรคบางคนโดนคดี แต่ไม่ใช่คดีใหญ่ทั้งพรรค หมายความว่าไม่ได้โดนทุกคน ทั้ง สี่สิบสี่ สส จะไม่โดนทุกคน จะโดนประมาณ สองถึงห้า คนนะ เพื่อนๆลองจำคำคำอ่านดวงดาวของฟ้าไว้นะ จะโดนแค่ไม่กี่คน จะไม่โดนทุกคน ดวงพรรคจะแค่โดนไล่บี้ แต่จะไม่แตกนะคะ สุดท้ายพรรคก็ยังอยู่ต่อได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพรรคส้มพรรคประชาชนนะคะ ส่วนท่านทักษิณนะคะ จะได้อิสรภาพเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ฟ้าว่าน่าจะเป็นหัวข้อใหญ่ที่ที่หลายคนรอนะคะ สำหรับการอ่านดวงดาวแบบโหราศาสตร์สากลนะคะของฟ้านะคะ ท่านทักษิณเนี่ยฟ้าไม่รู้เวลาเกิดท่านนะคะ ฟ้ารู้แค่วันเดือนปีเกิดท่านและเป็นข้อมูลสาธารณะนะคะ จากที่อ่านดวงดาวเนี่ยช่วงเดือนกุมภามีนาของปีหน้านะคะท่านจะได้รับอิสรภาพบางส่วนจริงๆอันนี้ฟ้าเคยอ่านมาหลายเดือนแล้วค่ะและฟ้าก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงท่านจะต้องได้รับอิสรภาพบางส่วนไม่ใช่อิสรภาพทั้งหมดนะอิสรภาพบางส่วนนะคะท่านทักษิณเนี่ยจะถูกปลดล็อกบางส่วนในช่วงกุมภามีนาปีหน้า นะคะ ทางเดินของท่านเนี่ยจะสะดวกมากขึ้นพูดได้มากขึ้นทำงานได้บางส่วนแต่ไม่ใช่อิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยัง ท่านยังต้องถูกจับตามองอยู่นะคะแต่ไม่อิสระนะคะ แต่ว่าตั้งแต่กลางปีหน้าจนถึงปลายปีหน้านะคะ คดีเก่าจะถูกกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีดาวเสาร์ดาวพลูโตบีบดวงของท่านตรงบ้านคดีพอดีเลย ตรงเรือนคดีนะคะอันนี้ฟ้าจะไม่ลงลึกเรื่องภาษาดาวนะคะเพราะว่าบางคนจะงงแล้วก็มันจะเป็นคำที่เป็นขยะมากกว่าเพราะบางคนก็ไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาดาวนะคะรู้คำทำนายไปเลยนะคะ อ่าคือว่า คดีเก่าของท่านเนี่ย จะถูกหยิบขึ้นมาตีความใหม่ตั้งแต่กลางปีหน้าจนถึงปลายปีนะคะและจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่จะไม่ถึงขนาดที่จะต้องกลับไปติดคุกอีกแค่จะเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อต่อรองเพื่อควบคุมเพื่อจำกัด มากกว่าจะเอาท่านไปขังนะคะอันนี้ในมุมของดวงดาวนะคะแล้วก็ตั้งแต่ปีอ่าไม่ใช่ปีหน้าปีถัดไปพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดีจะเริ่มคลาย นะคะคลายเกือบทั้งหมดเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งดีในดวงกำเนิดท่านนะคะดาวพลูโตก็คลายมุมบีบนี่คือช่วง ที่ท่านจะหมดบทบาททางคดีนะคะ และระบบก็ไม่จำเป็นต้องมาชนท่านอีกต่อไป ก็คือเหมือนประมาณว่าท่านเหมือนก็ท่านก็อายุมากขึ้นแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปไล่ล่าท่านอีกแล้วเพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะบทบาททางการเมืองท่านก็ไม่ได้เหมือนตอนที่ท่านหนุ่มหรือท่านกำลังมีแรงอยู่อะไรเงี้ย ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นงานท่านทำไมมันก็จะเริ่มคลายลงอันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะของท่านทักษิณ สรุปก็คือไม่มีปฏิวัตินะคะเพื่อนๆแล้วก็งูเห่าบางคนจะกลับใจคนไหนที่ไปเพราะผลประโยชน์ และก็มีความรู้สึกว่าตัวเองจะสอบตกจะกลับมานะคะเราจะเริ่มเห็นชัดในเดือนนี้เป็นต้นไปและจะชัดที่สุดหลังการเลือกตั้งนะคะ พรรคใหญ่จะสะเทือนนะคะ พรรคใหญ่ๆเนี่ยจะมีการขัดแย้งกันภายใน คนที่เห็นกันต่อหน้าเนี่ยพูดจาดีๆเนี่ยลับหลังเขาจะแทงกัน สุดท้ายแล้วเขาก็จะแตกพรรคออกไปไปตั้งพรรคใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อรองรับพรรคใหญ่ๆหลายพรรคที่เขาทะเลาะกัน คนที่ไม่กล้ากลับมาพรรคเดิมก็จะไปพรรคนี้ เป็นพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มนี้กลุ่มคนหน้าบางนะคะ แล้วก็พรรคประชาชนนะคะที่มีคดีก็จะโดนคดีเป็นบางคนไม่ใช่ทุกคนแต่โดนแน่ๆปีหน้านะคะมีมีแรงดาวบีบพอสมควรนะคะแล้วก็ปีหน้าตั้งแต่กุมภาถึงมีนานะคะท่านทักษิณก็จะได้รับอิสรภาพบางส่วนนะคะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็จะหมดไป ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามฟังมาจนถึงช่วงนี้นะคะฝากติดตามช่องพี่ฟ้า Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ถัดไปสำหรับคนที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์และสนใจเรื่องการเมืองนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ